สุด
เชิญเลยค่ะ
จ้าจ้าพี่เขาแปะแล้วเราก็แปะด้วย
เชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เชิญค่ะ
อันนี้พี่เอ
เอ้า
พี่เอฝากมา
เรามีฝากมาแปะด้วย
พี่เอมาแล้วไม่เจอน้องไงพี่เอกลับไปก่อน
จ้ะจ้ะ
มัทฉะโคโคนัทครับ ครับ
ของใครอีกอ่ะ
สังเกตว่าจะเกาะกลุ่ม
ฝากไง
<laughs> เกาะกลุ่มหัวใจด้านซ้าย
หัวใจด้านซ้าย หมีหลุด
อุ้ยมีเล่าหลุด ตบตบหน่อย
เชิญเลยค่ะ
เอาไปไปที่แค่มา
เทียนแปะก่อนเลยเปล่า เทียนไม่รีบเทียนไม่รีบเทียนหิวอยู่ เริ่มยังเนี่ยเริ่มแล้ว เทียนอยากแปะกี่ดวงจ๊ะ
แกะยาก
ทำไมเขาได้ถึงเลยอ่ะ เอาหัวใจก็ได้หรอก มือสั่นอ่ะเทียนเราเห็น
สั่นแล้วอ๋อขอบคุณครับ
อุ้ยทำไมไม่แปะเรา เก๋ว่ะ
เธอเก๋ไม่เหมือนใครนะ
โอ้โห พี่ปุ๋ยหนูขอด้วยได้ไหมคะ
ไม่ขอพิกเกอร์เนี้ยเหรอ
อิจฉา เห็นของคนอื่นสวยไม่ได้อิจฉา
ขอบคุณครับ
เรากันแค่
ฉันรู้ละฉันไม่
ไปเลยค่ะตามสบายเลยค่ะ โอ้โห โดนกระดือหรือเปล่า
เขาบอกว่าห้ามลูกห้ามลูก
ไม่ได้รู้
หนักกว่าลูกอีก
ครับ
พี่กุ้งคะ พี่ผิงถ่ายอยู่ใช่ปะ
แต่เราไม่ได้ถ่าย
เดี๋ยวค่อยถ่าย
เราถ่าย
เอาตรงไหนดีล่ะเนี่ย
เอาเลย
เอาตรงนี้นะคะ ต้องการมา เดี๋ยวก็มากันอีก
ระหว่างมาเอาให้หมด
พี่ Ping อยากไป พี่ Ping อยากไป
ไม่เดี๋ยวเขาก็มากันอีก
เอาเลยครับได้เลย
อ๋อแปะอีกได้ป่ะเขาบอก
ได้ส
แต่ได้ครับ
ิ
งั้นหันหลัง
เราต้องแปะให้ครบรอบ
เราว่านายต้องหลดเมื่อวาน
วิน่ารักอ่ะ
นี่ไงแปะให้หมดเลย
แปะเหมือนน้องที่ลงเมื่อวานไง
ได้เอาพี่นัทมาแล้วโอ้ยน่ารักจัง
เอาตกลง
แปะหลังไว้อยู่แปะหลัง
เอาอะไรอยากแปะหน้า
แปะหลังแปะหลัง
ข้างหน้ายังไม่เต็มเลยนะ
อ้าว
พี่นัทสวัสดีครับ
อะไรนะ
เอาเลยครับ
เดี๋ยวค่อยถ่ายคู่ตอนเขาแปะเสร็จก็ได้ค่ะพี่ Ping
อืม ใช่ใช่
ให้มีลายบนเสื้อ
ยังไม่รอบเลย
มือสั่น
เอาพี่ปากัน
อันนี้ออกแนวใต้เรานม
หนูไม่ได้คิด
อะไรอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เขาชวนต้องย่อให้พี่แตนด้วยนะ
เขาชวน
อ่ะกินฝากยามิโอชิโนะ
เขาชวน
มิโนเดะ
เนี่ยหนูไม่รู้
โอ้โห
ทำไมไม่ยิ้มอ่ะ
อ่ะพี่แนท
ยิ้มสิ
พี่แนทเชิญค่ะ
พี่แนทพันทั้งตัวเลยนะคะ
มาเป็นม้วน
พี่แนทพันทั้งตัวเลยคะ
อุ้ยพี่แนทเอาดวงใหญ่ ไว้
เอามาจากไหนเนี่ย
สั่งมาจากจีน
เตรียมตั้งแต่รู้ว่าจะได้แปะ
เตรียมได้ พี่เนทรีบเหรอมาทีหลังไม่รีบเหรอ คนเหนื่อยไง
ต้องชวนพี่โอ๊ตมาแปะด้วยป่ะ
รัว
ทำไมไหลรวม
หายแล้วอ่ะ หายแล้วอ่ะ
มามีเป็นของตัวเองด้วย
มีแต่ดวงใหญ่ๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาแปะต่อเดี๋ยวชุดใหม่มา
ครับ ได้เลย
เดี๋ยวเซ็ตใหม่มาเอาไปเลยค่ะ แปะเลยค่ะแปะก่อนนะ
อะไร
แล้วมันก็มาแปะที่อีกที ไปแปะเขา
ก็พยายามเนาะให้ยศให้ยศให้ยศ ให้ยศสองดวง
ได้งั้นเดี๋ยวได้
ให้ยศ
เอาไปพยายามหัวใจ
อ๋อ
ไม่ทำก็ไม่อยู่
กล้องก่อนฝากไว้อยู่ไหนไม่รู้ หัวใจไม่รู้
โอ้
ไป
ความพยายามแบบว่า
ดีไซน์
โอ้ยแปลไปแล้ว
คือไม่ต้องขยับแล้วใช่ไหมคะ
โอ้ยโทษโทษโทษ
ระวังระวัง
อ่ะคณินอีกข้าง พี่แนทเอาด้วย
เฮ้ยทำไมหัวพี่นะหัวเราะเหมือนดีเจนุ้ยเลย
เอาจริงอ่ะ ขอบคุณครับ
พี่แนทต้องฝั่งนี้ด้วย
พี่แนทนี่อ่ะเนี่ยมีเจเจ
มันต้องมีสอง มาค่ะ มา
โอ้โหรุ่นอะไรเนี่ย
limited มาค่ะคุณ
เอ้ยสวยนะเนี่ย
มาสวยอยู่นะหันหน่อยดิ
เออ create มาก
คณินหันมา ขออนุญาตค่ะ เฮ้ยมีหมีด้วย อันนั้นแปะอันนี้เขาติดเป็นแนว
ติดเป็นแนว
ก็อันนี้มันไม่เหมือนไง
มันต้องห่างกันหน่อย
ตามหลัง
สวยแล้ว ขอบคุณค่ะ
อ้าวเดมี่มาแล้ว
สวยแล้ว
น้องบอกว่า
แปะเลยไหม
แปะเลยแปะ
แปะเลย
สวัสดีครับ
แปะก่อนเลยนายแปะ
ให้คณินแปะก่อน
นายแปะพี่ต้อมเต็มที่เลย
โทษครับโทษครับระวัง
พี่แนทหนูให้
ครับ
แบบแม่
ข้างหลังอะยังไม่ได้แปะ
อ่ะเจอกัน
ค่ะ
ชื่อเต็มเลยอะ
แหละ น่ารัก
นายแปะยังแปะยัง เฮ้ยมันยังน้อยอยู่อ่ะนาย
ต้องเอาอีก ข้างหลังยังไม่ได้แปะเลย จะโมยได้ไหมคะ ไปพี่ต้อมทำนี้บึดลุยฮะ
ได้
แบบตัวเองเข้ามา
นะ ผู้ชายหันหลังให้แล้วเลย
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
หล่อเชียวหันหลังให้
อ้าว
หันหลังแล้วเหรอ
หันหลังแล้วหล่อเชียว
ถึงไม่ก็ไม่ไปนะ ฮะไล่ไม่ไป
นี่นะ
อะไรอ่ะ
โดนโวยเหรอคะหลังลาย
เดี๋ยวค่อยมา เอาแต่ว่ายังมากันไม่ครบป้ายังมีอีกนี่ เจมมี่เอาดวงเล็กๆไปแล้วกัน น่ารักกว่าก็ซาริโอนี่แหละ แต่นี่อ้าวแต่
ครับพี่บีขอบคุณครับ
เอาอีก
พี่ปาน
ยังไม่รอบ
ทำไมเป็นคนทำลายข้าวของหมดเลยอ่ะพี่ต้อม แกะหัวใจยังขาดเลย เออ เอาดูกระปิก
ใจบาง
เอาพี่แข็งขอโทษ เจมมี่เอาไหมลูก
เดี๋ยวบอกข้างหลังแล้วลุมมากเลย
อะไรนะครับ
ข้างหลังแล้วลุมคณินมาก
มันยังน้อยไป ไม่มีถ่ายเลยคณินแปะให้หลอกไหน
บอกหัน
จำได้
หลังให้ซะเลย
เอาให้แต่จะสูงในวันหนึ่ง
อะไรปิดทองหลังพระเหรอ
ไม่ขายของตลอด
อันนี้คือปิดทองหลังพระเหรอ
ข้างนี้ยังไม่ค่อยมี
ไป เจลมา ขอโทษครับ
อุ้ยเซล
โทษครับหล่น
เฮ้ย สติ๊กเกอร์ลองเด็กคน
เอาตรงไหนดี
เพราะว่าน้องเตรียมไม่ทันน้องกุ้งแลนอ่ะ ทุกคนใจเย็นนะโฟกัสที่คนนะ
มาจากไหนครับ
พี่ใหญ่ เอาขนมมาฝากทุกคนอยู่ ถอดเสื้อให้ไหมถอดเสื้อให้ไหม
ขอหน่อยครับ
อย่าเล่นกับเขาอย่าเล่นกับเขา
นี่เราให้พี่คิตตี้
มันยายจะแปะ
นี่น่ารักจัง
เอาอ่ะ
ให้พี่สาวมันจะขนาดนั้นเลยเหรอ มันยาวแบบว่า
แปะเยอะๆอยากแปะเยอะๆเลย
นะอีกนิดปิดทองหลังพระแล้วนะ
กล้าอ่าน
เอาเพื่อนอ่านค่ะ
เฮ้ยเต็มแล้วอะ
แปะอีกได้แปะอีกได้ ใครยังไม่ได้ไหมคะ
สวัสดีครับ
ได้ไหม
ได้แล้วเนาะ
ได้ยังแกะยังแกะเอง
ขอบคุณครับ
ยังไม่ได้ พี่แนทยังไม่ได้
Heartbeat Heartbeat
มี นายอยากได้อันไหนอย่างนั้นเหรอ
พี่แนทต้องเจอนั่นแหละ เจออะไรได้อันที่คิดเอง
อันไหนคิดเอง
ช่วยคิดเยอะเลยนะ
ครับ
Thank you.
แก้วแปะยัง
ยังไม่ถึงคิวยังไม่ถึงคิว
แจกก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยแปะ เจมมี่ได้ยังคะ อ๋อไม่ใช่ พี่ปุ๋ยได้เหรอพี่ปุ๋ยได้ไม่ใช่
ขอบคุณครับ
หมอกับพี่ปุ๋ยแล้ว
อะไรนะ
พี่ปุ๋ยได้วะ
ทำอะไรอ่ะ
นี่แหละ เข้ากับพี่ปุ๋ยแล้วแหละ
ทำอะไรอ่ะ
จริงๆบ้านดีค่ะ
ต้องให้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ต้องเอา
ขยับเข้ามา
มีเดี๋ยวพี่หมู
โอ้ยต้องเก็บไว้ วาย
อะไร
วายไม่เคยคิดแต่จะคิดแล้วล่ะ
เดี๋ยว อะไรไก่ เดี๋ยวนะ ใจเย็น
อยากใช้ของร่วมกับ
ใจเย็น
อยากใช้ใจร่วม
ฉันเย็น
จะมาเดี๋ยวนะไหนในเนี้ย
เดี๋ยวนะ
ใหญ่ใจแตกเลยเนี่ยใหญ่ใจแตก บ้าอุตส่าห์
เฮ้ย
มาตลอด
ใจเย็นแต่เปิดยังไงวะ
เอาแก้ว
เอาลูกอมออกเอาลูกอมออก
แกะยังไงวะ
เอาลูกอมออก
พี่
มาแล้วมาแปะด้วยแล้วมารับของแล้วมาแปะ
คือจะทำพัง
พี่กุ้งยังไม่ได้พี่กุ้งพี่กุ้งใจแตกแล้วอ๋อไม่ใช่ของป้าไก่ เนี่ยทำให้ป้า
น้องใส่ไปทางอื่นไงก็เลยไม่ได้ให้พี่
อะไรอ่ะ คืออะไรไหนดูซิกล้าแกะเลย
ไม่กล้าแกะ
เพราะว่า
ไม่แกะของตัวเองหรอกกำลังลุ้นอยู่ว่าคนใครจะได้นะ
นี่ฉันกลัวพี่หมูไม่ได้
ใครอ่ะ มาเลยมาเลยพี่หมูมาแล้ว
สวัสดีค่ะพี่หมูสวัสดีค่ะ
มาพี่
ได้
วันนี้ไม่ได้นะ
โอ้โหพี่เขามีหัวใจเป็นของตัวเองอะ
ไปเลยเนี่ยโอ้เดี๋ยวทิ้ง เดี๋ยวไปถ่าย
คือตอนนี้ไม่ใช่เลยนะไม่กล้าแกะกลัวโดนคนชั่ว
พี่หมูรับของ
ไม่ได้
ใครแต่
กลัวโดนคนชั่ว
พี่แหม่มพี่แหม่ม
พี่แตนพี่แตนพี่แตนของตัวพี่แตนมาพี่ของพี่แตน
ไม่กล้าแกะ
เราแลกบ้าง เรามีหัวใจเป็นของพี่แนทขอด้วยดิ เราแลกบ้างเราก็ไม่ได้
อ๋อนี่ก็ได้ค่ะ
แล้วเราก็ไม่ให้หัวใจตัวเองด้วย
เพื่อนอ่ะ
น้องฟ้ามา
ใครปะ
พี่หมูได้ยังครับ
พี่หมูยังไม่ได้
พี่แหม่มมาพี่แหม่มยังไม่ได้อ่ะ
มา
มีอีกนะในนี้มีด้วยนะ ในร้านสีก็มีนะ
เราจะส่งมา